ากจะเล่าเรื่องผีสักเรื่องหนึ่ง ซึ่งคนข้างบ้านที่ย้ายมาอยู่ใหม่นะเขาเล่าให้ฟัง แกก็ทนเก็บเอาไว้ไม่ได้ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า คนที่เล่าให้แกฟังเนี่ยเป็นคนอีสานเป็นครอบครัวที่เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่เมื่อต้นเดือนที่แล้วอยู่กัน4 คน ก็คือ2ผัวเมียวัยก็น่าจะสัก 40-50 ปีแล้ว กับหลานชายตัวเล็กๆอีกคนหนึ่งนักเรียนหญิงอีกคนหนึ่งคงจะเป็นหลานสาว ยายของเด็กเล่าว่าที่ย้ายมาเนี่ยมันอยู่ไม่ได้อยู่ที่เก่าไม่ได้เพราะมันมีผี ก่อนโน้นนะอยู่กันที่ลาดหลุมแก้ว เป็นบ้านทาวน์เฮาส์เหมือนกันนี่แหละมี2 ชั้นแล้วก็2 ห้องนอนเหมือนกันเปียบ อยู่ใหม่ๆไม่มีอะไรแต่พออยู่ไปได้สัก4 เดือนก็ชักจะมีไอ้นั่นมีไอ้นี่แปลกประหลาด เช่นว่าอยู่ดีๆประตูห้องก็ถูกเคาะก๊อกก๊อกก๊อก ฉันก็สงสัยน่ากลัวหลานก็ร้องถาม พอถามเสียงเคาะก็เงียบ ก็เลยบอกว่าให้เปิดประตูเข้ามาเลยไม่ได้ล็อก รออยู่ก็ไม่เห็นเปิดฉันก็เลยไปเปิดประตู เปิดแล้วก็มองหาหลานก็ไม่เห็นมี อ้าวยังอยู่กันที่ข้างล่าง ก็ร้องถามไปว่าไอ้แบงค์เอ็งมาเคาะประตูห้องยายทำไม เด็กมันก็ตอบว่าเปล่าเปล่าอะไรละเมื่อตะกี้เนี่ยเขาก็บอกเปล่า ตอนนั้นมันก็ยังหัวค่ำอยู่นะ3 ทุ่มเห็นจะได้ ตาเขาก็บอกว่าไอ้แบงค์มันไม่ได้ไปไหนเลยมันนั่งดูโทรทัศน์อยู่ที่นี่ฮะ หลานผู้หญิงอีกคนก็บอกว่าแบงค์ไม่ได้ขึ้นไป ฉันก็แปลกใจมากแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรต่อเพราะเชื่อว่ายังไงเจ้าแบงค์ต้องแอบมาเคาะเพราะว่าเจ้านี่มันซน คืนนั้นผ่านไปต่อมาอีกวันหนึ่งก็เกิดขึ้นกับหลานสาว นอนอยู่อีกห้องหนึ่ง5 ทุ่มแล้วอ่านหนังสือยังไม่ได้นอนเสียงเคาะก๊อกก๊อกก๊อก หลานสาวก็นึกว่ายายเคาะ ก็ถามว่ายายเหรอ ฉันน่ะไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยนอนหลับแล้ว ตาเขาก็นอนเจ้าแบงก์ก็หลับไปแล้ว ตกลงว่าคนในบ้านทุกคนก็อยู่ในห้องกันหมดแล้วข้างล่างก็ปิดไฟมืดแล้วใครเป็นคนเคาะล่ะ หลานเขาเห็นว่าเงียบไปไม่เคาะแล้วก็คิดว่ายายเคาะเตือนให้นอนเสียทีเพราะเช้าจะต้องไปเรียนหนังสือก็เลยปิดไฟนอน พอเช้าก็มาถามยายเคาะประตูห้องหนูเหรอ ฉันก็บอกหลานสาวว่าไม่รู้เรื่อง5 ทุ่มน่ะนอนแล้วหลานสาวก็ขนลุกเลยเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นปริศนาอย่างยิ่ง มันเหมือนกับที่ฉันเจอเลยล่ะมีเสียงเคาะแต่ว่าไม่รู้ใครเคาะ พออีกต่อมาอีก2 วันตาก็โดนมั่งกลางดึกเลยปวดฉี่เข้าห้องน้ำกำลังจะเข้าห้องนอน แวบปรากฏว่าเงาใครไม่รู้วูบผ่านหน้าไป ตาชะงักกึกกระหายงัวเงียเหลียวขวับมองตาม แต่ก็ไม่เห็นหรอกและไม่มีทางไปด้วยก็มันผนังบ้านทั้งแถบจะแวบไปไหนได้ ตาขนลุกสู้เลยรีบเข้าห้องปิดประตูเพราะว่าเป็นคนกลัวผีมาตั้งแต่เด็กๆมาปลุกฉันน่ะเล่าให้ฟังกลางดึกเลยก็เลยทำให้พากันนอนไม่หลับนอนไม่เต็มตื่น ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงกลางวันก็อยู่กับหลานชายลำพัง2 คนก็นึกกลัวกลัวแต่ก็ยังดีที่มันเป็นกลางวัน ฉันสอบถามเพื่อนบ้านที่เขาอยู่กันมานานแล้วว่าบ้านที่เช่าอยู่เนี่ยมีผีสางอะไรบ้างหรือเปล่า มีคนหนึ่งเขากระซิบบอกว่าเจ้าของเขาให้ปิดเอาไว้ แต่เมื่อถามก็จะบอกแต่ขออย่างเดียวอย่าไปบอกให้เจ้าของบ้านรู้นะเดี๋ยวเขามาด่าเปิง ฉันก็เลยรู้จากปากคนนั้นละว่าที่บ้านทาวน์เฮาส์ห้องนั้นน่ะเคยมีคนมาเช่า แล้วก็มาฆ่ากันตาย ไม่ใช่ผัวเมียหรอกแต่เป็นคู่ขากันแล้วคู่ขากันก็ไม่ใช่ผู้หญิงกับผู้ชายแต่เป็นผู้ชายกับผู้ชาย มันหึงหวงกันยังไงไม่รู้เอามีดเสียบพันไส้ทะลักเลือดนองเลย ตายไปคนหนึ่งอีกคนปางตาย แล้วเขาบอกด้วยนะว่าฆ่ากันตายเลือดทะลักพบศพตรงหน้าบันไดชั้นบนตรงหน้าห้อง พูดง่ายๆว่าหน้าห้องน้ำมาแหละนะ พอรู้อย่างนั้นฉันก็ไม่กล้าเข้าบ้านเลย โทรศัพท์บอกตาเล่าให้ฟัง ตาเขาก็รีบกลับมาจากที่ทำงานซึ่งแกเป็นยามอยู่กลับมาอย่างด่วนเลยเพราะว่าออกเวรพอดี ก็ปรึกษาหารือกันว่าอยู่ไม่ได้แล้ว แต่ว่าบ้านเช่าใหม่มันหายากต้องรอหน่อย ระหว่างกำลังหาบ้านก็นอนไม่หลับขับไม่อุ่นเชียวเพราะในบ้านน่ะพอปิดไฟแล้วมันเหมือนกับมีคนมาเดินไปเดินมาก๊อกแก๊กกุ๊กกักอยู่หน้าห้องบ้างบันไดบ้าง โดยเฉพาะเสียงขึ้นลงบันไดนี่ดังชัดมาก วันหนึ่งเจ้าแบงค์ เขามองเห็นขณะที่ฉันอยู่กับหลานที่ชั้นล่างเนี่ยนะเด็กมองไปที่บันไดราวๆ 3 โมงเย็นมันบอกว่าย้ายย้ายใครลงมาน่ะฉันก็มองไปก็ไม่เห็นใคร ใครที่ไหนล่ะไอ้แบงค์พูดไปได้ ลงมาแล้วผู้หญิงหรือผู้ชายก็แข็งใจถามมันไปอย่างนั้นอ่ะ มันก็บอกว่าตุ๊ด ฉันใจหายวาบเลยสะดุ้งเลยละตอนนั้นน่ะ อยากจะร้องไห้แต่ทำใจดีสู้เสือก็ส่งเสียงดังลั่นออกไปบอกไปนะอย่ามากวนอีกไม่กี่วันก็จะย้ายแล้ว พูดไปขนลุกเกลียวทั้งเนื้อทั้งตัว ฉันกลัวจนไม่รู้จะกลัวยังไงแต่ก็ต้องพูดไปอย่างนั้นก็ได้ผลนะ กลางวันไม่มาแล้วทีนี้มาแต่กลางคืนเสียงเดินเสียงอะไรนั่นพอทนเพราะว่าอยู่กันที่ในห้องแล้วใช้วิธีมานอนรวมกันห้องเดียวกันเป็นกระจุกเลย เล่าแล้วขนลุกไม่อยากจะนึกถึงเลย นี่แหละพอได้บ้านก็รีบย้ายมานี่แหละประคุณ